อยากบอกความในใจ ส่งไปถึง FC ทุกท่าน อย่าพากันเลื่อนผ่าน ช่วยดูโฆษณาให้แน่ คันเมตตาสงสาร ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำแน่เด้อ พอให้ผมมีกำลังใจ <laughs> สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC เนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้อง FC ทางต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ต้องขอบคุณพี่น้องเนาะ ขอบคุณแล้วก็ขอบใจขอบใจอีหลีพี่น้องเนาะขอบใจพี่น้องขอบคุณขอบใจอีหลีพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเป็นยังไงพี่น้อง พากันไปซื้อบัตรซื้อปี้ไปพี่น้อง นี่ไหมกิจกรรมนี่นะวันที่10นี่ไหมพี่น้องวันเสาร์ที่ฮอดนี่ไหม กิจกรรมดีๆพี่น้องกิจกรรมดีๆ โอ้กิจกรรมนี่เป็นกิจกรรมดีๆเลยพี่น้องเนาะ กิจกรรมเบิดนี่ยังไงพี่น้องก็เป็นพลังบวก สานฝันให้แม่พี่น้องแม่นบ่ <laughs> สานฝันให้แม่พี่น้องเนาะ ไปซอยกันพี่น้องเนาะบัตรราคาก็บ่แพงพี่น้อง59แต้ม60พี่น้อง หรือว่าผู้ที่มีกำลังพี่น้องเนาะ สิซื้อบัตรหนึ่ง100บัตรหนึ่ง200หรือว่าบัตรหนึ่ง1,000 2,000ก็แห่งดีหลายพี่น้องเนาะ เพราะว่า ทุกบาททุกสตางค์หลังจากหักค่าใช้จ่ายภายในงานแล้วพี่น้องเพิ่นสิมอบไปให้แม่ยายนกพี่น้อง ให้แม่ยายนกเขาพี่น้องแม่ยายนกเสียงอีสาน <laughs> ให้เพิ่นนำไปซื้อขนพี่น้อง ขนที่เพิ่นมาประดับแม่พี่น้องเห็นบ่เวลาหางเชียงเพิ่นออกมาเต้นหรือว่า หางเชียงพี่น้องเพิ่นออกมาเต้นมันจะโซ่มากเห็นบ่พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะนั่นล่ะแม่ยายนกคนมาเพิ่นอยากได้ <laughs> บัดนี้ทางพลังบวกเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็เลยจับกลุ่มกันพี่น้องเนาะ เฮ็ดกิจกรรมดีๆนี่ขึ้นมาพี่น้อง นะ คันที่ขอน้ำพี่น้ำน้องแล้วมันก็น่าเกลียดแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ต้องจัดกิจกรรมพี่น้อง อย่างน้อยๆก็ต้องมีสิ่งตอบแทนแม่นบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าพวกเฮามาสายให้คนพี่น้อง สายสร้างคนพี่น้องสายบันเทิง พวกเฮาบ่เป็นสายทำลายคนนี่พี่น้อง นั่นกันสายมันทำลายคนพุ่น <laughs> ไปบังพุ่นเด้อพี่น้องเนาะ สายเฮาเป็นสายที่ให้โอกาสคน สร้างคน สนับสนุนคนเฮ็ดดีพี่น้องเขาเอิ้นพลังบวกเนาะ นั่นแหละพี่น้องเนาะมันได้มีกิจกรรมพี่น้องมันได้มีกิจกรรม เป็นมินิคอนเสิร์ตพี่น้องมินิคอนเสิร์ตพี่น้องมินิคอนเสิร์ต สานฝันเพื่อแม่พี่น้อง สานฝันเพื่อแม่เนาะ คำหล้าเป็ดน้อย เสียงอีสานสานฝันเพื่อแม่ <laughs> สานฝันเพื่อแม่เนาะ เพราะว่า เฮา หลังจากนั้นเราเพิ่นก็จะนำพี่น้องหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเพิ่นก็จะนำไปให้แม่ยายนกพี่น้อง มันเป็นเรื่องดีพี่น้องนะ เพราะว่าเพิ่นก็จะได้นำไปต่อยอดพี่น้องนำไปต่อยอดนะคนที่ได้ใส่ก็บ่แม่นแม่ยายนกน้อยพี่น้องนะ เป็นลูกๆหลานเฮานะพี่น้องที่เพิ่นอยู่ในวงนั่นละ เพิ่นจะได้ใส่เอาไปทำมาหากินพี่น้อง เอาไปทำมาหากินเอาไปต่อยอดพี่น้อง บอกง่ายๆพี่น้องนะแต่เบียร์คนนึงก็60 บาทแล้วพี่น้อง65 <laughs> บาทนั่นล้าน <laughs> สัตว์กินเข้าไปบ่ทันพ่อเท่าไหร่ก็ไปแล้วพี่น้องไปน้ำอากาศธาตุไปหมดแล้วนะแต่ถ้าเฮาเอาแค่ เอาแม่นบ่ล่ะ50 60 บาทมาซื้อขนนก มาสนับสนุนเบิ่งกลุ่มไล่ปิดเพิ่นพี่น้องมินิคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตพี่น้องอิเล็กโทน นะ มันสิต่อยอดได้หลายพี่น้องนะ แทนที่เงิน60 บาทเฮาสิหายไปในมื้อนี้มันบ่แม่นพี่น้องมันสิไปอีกประมาณ10 ปีหรือ5 ปีพี่น้องนะ นะ <laughs> ดีพี่น้องดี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 ผมก็ว่าดีพี่น้องกิจกรรมดีๆแบบนี้ดีพี่น้อง แล้วก็ วงอิเล็กโทนกับมันก็บ่ได้ถึงว่า โอ้ยบ่แม่นน่าเกลียดพี่น้องก็ถือว่ามาตรฐานอยู่นะ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นว่ามินิคอนเสิร์ตซ้ำนี่พอดีพอดีพี่น้องอีนี่ในสายตาของไทบ้านท่ายมหรอกพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาสิไปจ้างวงใหญ่ๆมาแม่นบ่พี่น้อง เงินส่วนที่เฮาจะได้เนี่ยมันก็จะหายไปเด้พี่น้องนะ ต้องขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะทางทีม กลุ่มพลังบวกเพิ่นที่เพิ่นคิดได้แบบนี้พี่น้อง ก็เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องพอหอมปากหอมคอกันบ่ เพราะว่าเงินมันจะได้เหลือหลายหรือว่าเหลือหน่อยก็ตามแต่พี่น้องเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะบ่ได้มากมายเท่าไหร่ดอกมันว่าเหลือจากนั้น เฮาก็จะนำไปใช้ประโยชน์พี่น้องแม่นบ่ เพราะว่าเป็นหยังพี่น้อง กลุ่มพลังบวกเป็นหยังขึ้นเฮ็ดให้แม่ใหญ่น้อยพี่น้อง ก็ย้อนว่าแม่ใหญ่น้อยให้โอกาสพวกเฮาพี่น้องแม่ใหญ่โอกาสแม่ใหญ่น้อยน่ะให้โอกาสพวกเฮา ให้โอกาสน้องคำหล้าลำละครเฮาได้ขึ้นไปยืนเทิงเวทีพี่น้อง เห็นบ่ที่ผ่านๆมาพี่น้องบ่ ทั้งที่ สารพัดดราม่าพี่น้องสารพัดดราม่าเทิงที่คู่จับก็มี <laughs> มึงขึ้นกูจับ แม่ใหญ่น้อยก็พร้อมเอา จับแขนนะคำหล้าไป นี่ แม่จะพาดราม่า คันบ่มีแม่ใหญ่น้อยพี่น้อง อีหลีความฝันพลังบวกบ่เฮาบ่มาฮอดปานนี้พี่น้องนะ ก็ด้วยบารมีแม่ยังน้อยพี่น้องนะ ด้วยบารมีแม่ยังน้อยนะ บ่มีผู้ใดกล้าดอกอีนี่คำว่านั้นอีดีพี่น้องนะเพราะว่าทีมกฎหมายเพิ่นกับหมัวกันแน่นคือกันพี่น้องนะ เจ้าจะมาซุ่มซี่ซุ่มหาเจ้าก็หงายท้องคือกันล่ะแม่นบ่ <laughs> นี่คือบารมีเพิ่นพี่น้องเพิ่นอ้าปีกเอ๊ะแม่ยังน้อยเพิ่นอ้าปีกคุ้มครองพวกเฮาแม่นบ่ล่ะ ในเมื่อแม่ยังน้อยเพิ่นให้ใจพวกเฮาพี่น้อง อ้าว <laughs> มันจะเหลืออยู่บ่ทีมงานพลังบวกบ่เฮาเป็นบ่หรือว่า FC พลังบวก หรือว่า FC สายจอบหรือว่า FC ของเสียงอีสานก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กะกลุ่มพลังบวกเพิ่นก็บ่ได้แบ่งแยกดอกพี่น้องมาร่วมสนุกนำกันก็ได้พี่น้องนะมันเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์พี่น้องแม่นบ่ มันเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างสรรค์พี่น้องมีแต่ผลประโยชน์ มีแต่แนวดีๆนะบ่แม่นแนวเฮ็ดทำลายแม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะพี่น้องเนาะ ในเมื่อมันยังน้อยๆเพิ่นโอบปีก เอาพวกพลังบวกมาเฮาแล้วพี่น้องนะ สิ่งที่พวกเฮาที่ตอบแทนเพิ่นได้ก็เท่าที่พวกเฮาที่เฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เวลาแม่เดือดร้อน ลูกก็ต้องช่วยเหลือแม่นบ่พี่น้อง เวลาลูกเต้าไปขอความช่วยเหลือแม่ ใหญ่น้อยเพิ่นก็ยังให้ความช่วยเหลือพวกเฮาพี่น้องแม่นบ่ล่ะ นี่ หัวใจใหญ่ก็ตับอยู่แล้วพี่น้องพลังบวก <laughs> อีดีนะ โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้เพิ่นมีกำลังหลายๆเนาะ ทางต่างประเทศแม่นบ่ล่ะ เพิ่นจะต้องซอยมาออบอุ้มอยู่แล้วพี่น้องนะ คนหัวใจศิลปินมีหลายพี่น้องนะเพิ่นเฝ้ามองบ่เฮาอยู่ เพิ่นเบิ่งหมู่เฮาอยู่พี่น้องเพิ่นเบิ่งหมู่เฮาอยู่นะ แต่กี้แต่ก่อนพี่น้อง ขนาดผมเขียน หน้าชีพพี่น้องว่า คำหล้า เสียงอีสานผมก็ยังถึกด่าพี่น้องนะ <laughs> เป็นหยังเพียงเป็นกล้ามาใส่ว่าคำหล้าเสียงอีสานมาติ เพิ่นให้ใส่เราติเพิ่นนั่นเราติมาติมาเบิ่งซุมื้อนี้แน่ <laughs> เมื่อว่าตั้งให้ใส่เด้อ เมื่อว่าตาน้องคำหล้าเสียงอีสานเมื่อว่าตะกลุ่ม YouTube พลังบวกทุกๆช่องใส่ไปเลยเสียงอีสาน <laughs> แม่นยังน้อยให้เขาบ่ให้หมดให้ใจแม่นว่า นั่นแหละล่ะอายบ่บัดนี้อายบ่ <laughs> อายบ่น้อน้อ <laughs> สิว่าไทบ้านท่ายมเสียงอีสานก็ว่าได้พี่น้องนะ ทุกๆช่องมันก็เสียงอีสานทั้งนั้นล่ะพี่น้องแม่นบ่ล่ะเพราะว่ามันยังน้อยเพิ่นเป็นผู้อนุญาตแล้ว อนุญาตให้กลุ่มพลังบวกใส่แล้ว <laughs> ไปที่ใส่ก็ใส่ได้ตามสบายใจ เป็นจังไดล่ะบัดนี้หมู่เจ้าฮะน่าลาบ่ <laughs> กิจกรรมดีๆจังซี่คิดได้บ่คิดเป็นบ่ คิดเป็นห้ามันยังเนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้องลืมบอกไปเด้อ ถ้าพี่น้องเขาบ่ถือพี่น้องไปเบิ่งตามหลายๆช่องนะพี่น้องเด้อเพิ่นสิปักหมุดไว้อยู่ดอกพี่น้องนะถ้าบ่พอพี่น้องคันบ่พอพี่น้องให้เข้าไปใน Facebook เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้าไปรูปบางตู้กระจกน่ะบางค้นหาน่ะกดเข้าไปค้นหาพี่น้อง แล้วก็พี่น้องก็เขียนครับว่า กลุ่มพลังบวกพาม่วนพี่น้องมันจะเด้งขึ้นมาเลยพี่น้องนะแล้วพี่น้องก็เฮ็ดตามมันนะพี่น้องเนาะบ่ได้ยากพี่น้องบ่ได้ยากนะ59แต้มพี่น้อง59แต้มเนาะ ซอยกันพี่น้องเนาะ ซอยกันมาสานฝันพี่น้องมาสานฝันให้แม่พี่น้อง มาสานฝันให้แม่ยายนกพี่น้อง <laughs> เพิ่นจะได้ขนพี่น้องแม่ยายนกเพิ่นจะได้ขน ขนนกกระจอกเทพแล้วพี่น้องขนนกกระจอกเทพ <laughs> เอามาสานฝันให้แม่นะให้ผู้เฒ่าได้มีรอยยิ้มพี่น้อง ในเมื่อผู้เฒ่าเพิ่น ให้ใจพวกเฮาพี่น้องนะพวกเฮาก็ต้องตอบแทนเพิ่นแม่นบ่พี่น้อง เฮาจังสิบ่กลายเป็นคนเนรคุณพี่น้องนะ เฮามาลบคำสบประมาทของคนบางกลุ่มพี่น้องนะ ใส่ว่าน้องคำหล้าหรือว่ากลุ่มพลังบวก <laughs> พวกนี้ละคุณพวกหยังมันมาไปสารพัดกันบ่พี่น้องเห็นบ่ว่าไปสารพัดนะ เว้ย เขาก็บ่เฮ็ดดีแล้วมันเนาะไปจะไปเฮ็ดดีนำเขาคนด่ามันบ่พี่น้อง <laughs> เอ้ยขันไม่ยังเห็นบ่ไม่ยังน้อยให้โอกาสเห็นบ่ ไม่ยังน้อยให้โอกาส พลังบวกเพิ่นตอบแทนแบบใดมาเบิ่งแน่แม่นบ่ อีรับหูรับตาตื่นขึ้นมาหาด่าแต่คนปอบฟาดมึงเอ้ย <laughs> บ่อยากด่าดอกพี่น้อง <laughs> มันอดบ่ฟัง <laughs> เนาะ ด่าพ่อห้องปากของพ่ออาเซดอกพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอาอย่าบอกหลายๆเพิ่นสิขายสั่งขี้หน้าเนาะอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้าไปซอยกันพี่น้องเนาะ59แต้มพี่น้องเนาะ ทักเข้าไปหาเพื่อนพี่น้อง มินิคอนเสิร์ตนะสานฝันเพื่อแม่พี่น้องสานฝันเพื่อแม่ <laughs> คำหล้า สานฝันเพื่อแม่เนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปซอยกันเนาะเอาละพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ไทบ้านท่ายมก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็ นำข่าวดีมาบอกสู่พี่น้องฟังเนาะ <laughs> นำข่าวดีมาสู่พี่น้องฟังไปซอยกันพี่น้อง นอกจากจะได้ความบันเทิงแล้วเขายังได้บุญได้กุศลอีกพี่น้องนะนี่แหละมหากุศลบุญนะพี่น้องเพื่อลูกเพื่อหลานเขาจะนำไปต่อยอดบ้านข้างหน้าพี่น้องบ่สูญเปล่าพี่น้องบ่สูญเปล่า ทีมพลังบวกคนนี้ขึ้นมาเนี่ยบ่มีสูญเปล่าพี่น้องบ่ได้หายไปบ่ได้ละลายไปกับน้ำพี่น้อง นะบ่สูญเปล่าพี่น้องเนาะก็ขอความร่วมมือนะพี่น้องเนาะผู้ที่มีกำลังหลายๆพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะพ่อแม่ทั้งต่างประเทศเนาะผู้คนมีกำลังหลายๆส่วนพี่น้องทางเมืองไทยเฮาหรือเมืองลาวเฮาก็ได้คือกันพี่น้องเนาะ ก็ซอยตามกำลังที่เฮามีพี่น้องเนาะอย่าเฮ็ดให้ อย่าซอยคนอื่นจนเจ้าของเป็นทุกข์เนาะพี่น้องเนาะซอยเท่าเจ้าของมีพี่น้องซอยเท่าเจ้าของได้เฮ็ดได้เฮาเฮ็ดได้ส่ำใดให้ได้ส่ำนั้นพี่น้องฮะ ซอยหน่อยดีเขาบ่ซอยพี่น้อง ซอยหน่อยดีกว่ามาทำไรแม่นบ่พี่น้องเนาะเอาพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้อง ก็ ขอให้อยู่ดีกินแซ่บพี่น้องอยู่ดีกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเอาสวัสดีครับเอาปากเลยนะพี่น้องเด้อไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่เห็นมาก็ได้เนาะ <laughs>